รายงานปฏิบัติการของทางกองทัพภาคที่หนึ่งนะคะก็ได้รับการรายงานจากทางกองกำลังบูรพาค่ะหน่วยเฉพาะกิจที่ สิบเอ็ด ปฏิบัติการใช้ปืนใหญ่รถถัง T แปดสิบสี่ บุกยิงทำลายบ่อนกาสิโนฝั่งกัมพูชาซึ่งอยู่ติดบริเวณแนวชายแดนนะคะจุดนี้เนี่ยถูกใช้เป็นที่ตั้งที่กัมพูชายิงอาวุธวิถีโค้งใช้เป็นป้อมปืนกลและเป็นจุดในการสะสมอาวุธค่ะเพื่อโจมตีใส่ฝ่ายไทยในพื้นที่ตรงข้ามจุดผ่อนปรนทางการค้าบ้านตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วซึ่งหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะมีลูกกระสุนปืนใหญ่ของกัมพูชายิงโจมตีเข้ามายังฝั่งไทยตกใส่บ้านเรือนของประชาชนเนี่ยสองหลังคาเรือนด้วยกัน นอกจากนี้กองทัพภาคที่หนึ่งค่ะทำลายรถถังหนึ่งในสามคันของกัมพูชาได้เพิ่มเติมขณะที่รถถังของกัมพูชานั้นกำลังไปเสริมกำลังที่บริเวณแนวหน้านะคะซึ่งปฏิบัติการนี้เนี่ยมีรายงานว่าท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นผู้บัญชาการด้วยตัวเองค่ะ นอกจากนี้มีรายงานจากทางเพจ Facebook ของกองทัพภาคที่หนึ่ง ที่ได้โพสต์ภาพของทหารไทยยึดพื้นที่บริเวณบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วได้นะคะพร้อมระบุข้อความว่าศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่หนึ่งได้รับรายงานจากกองกำลังบูรพาเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาโดยหน่วยเฉพาะกิจที่ สิบเอ็ด เข้าปฏิบัติการทางทหารสามารถควบคุมพื้นที่บริเวณบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาได้บางส่วนโดยได้วางลวดหนามตลอดแนวที่ควบคุมได้รายละเอียดเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบต่อไป ก็มีรายงานนะคะว่าสำหรับที่บ้านหนองแผงนั้นก็เป็นหนึ่งในสามเป้าหมายทางทหารในพื้นที่ที่ฝั่งตรงข้ามค่ะเพื่อหวังจะยึดคืนอธิปไตยของไทยด้านชายแดนจังหวัดสระแก้วนะคะอีกสองพื้นที่ก็คือที่บ้านหนองจานตำบลโคกสูงอำเภอโคกสูงซึ่งอยู่ระหว่างปฏิบัติการยึดคืนและที่บ้านหนองยาแก้วตำบลโคกสูงอำเภอโคกสูงเช่นกันค่ะที่นี่สามารถยึดคืนพื้นที่ได้ทั้งหมดตามเป้าหมายแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของเมื่อวานค่ะวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมา ส่วนหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดนะคะทางกองทัพเรือเองก็เปิดปฏิบัติการตราดปราบปรปักษ์เพื่อทวงคืนบ้านสามหลังค่ะบ้านสามหลังที่ว่านี้อยู่ในพื้นที่บ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองตราดจุดนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ถูกฝ่ายกัมพูชารุกล้ำอธิปไตยมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะหลังตรวจพบว่ากัมพูชาพยายามเสริมกำลังและอาวุธหนักพร้อมเปิดฉากยิงใส่ฝ่ายไทยก่อนก็ทำให้เสียงปืนใหญ่ดังสนั่นในพื้นที่ต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานค่ะจนถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาโดยนาวิกโยธินตราดได้ระดมยิงปืนใหญ่ในพื้นที่เป้าหมายก็คือที่บริเวณบ้านสามหลังพร้อมทำลายแจมเมอร์นะคะซึ่งก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้สร้างสัญญาณรบกวนคลื่นวิทยุเพื่อบล็อกการสื่อสารไร้สายบนอาคารกาสิโนที่ล่าสุดค่ะเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีก็ยังคงมีการใช้ปืนใหญ่ยิงสนับสนุนทหารภาคพื้นดินอยู่ มีการเปิดเผยจากทางกำนันตำบลชำรากนะคะนายพินโยดีหลายที่นำชาวบ้านที่ไม่ประสงค์จะเดินทางอพยพไปยังศูนย์พักพิงค่ะแต่ว่าเลือกที่จะขออาศัยอยู่ในพื้นที่ในเวลานี้ต่อไปนะคะก็ต้องไปใช้ชีวิตอาศัยหลุมหลบภัยในหมู่บ้านกันค่ะชาวบ้านก็ทำประกอบอาหารรับประทานกันเองนะคะก็ยังคงมีเสียงปืนใหญ่เสียงปืนเล็กดังปะทะกันอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้มีรายงานด้วยว่าช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมาค่ะบริเวณแนวชายแดนตราดตั้งแต่บ้านชำรากบ้านท่าเส้นก็มีเสียงปืนใหญ่ดังขึ้นต่อเนื่องเป็นระยะระยะก็เป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าสถานการณ์ในพื้นที่ยังไม่ปลอดภัยนะคะแล้วก็ยังไม่สามารถประเมินได้ว่าจะยุติลงได้เมื่อใดทหารนาวิกโยธินและทหารพรานนาวิกโยธินยังคงตรึงกำลังในแนวหน้าเต็มรูปแบบค่ะพร้อมเฝ้าระวังและประเมินความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลาก็ทางทีมข่าวซึ่งมีบางส่วนอยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะก็จะติดตามสถานการณ์แล้วก็รายงานความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อไปค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN ข่าวค่ำนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยค่ะคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการข่าวสดๆรวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจด้วยค่ะ